ใครบ้างที่อยู่ในช่วงของก็เรียกว่าความรักที่ไม่สมหวังเนาะหรืออกหักนะคะ วันนี้ครูมีอยู่สามข้อนะคะที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย move on ได้ได้ได้เร็วนะคะหรือว่าฮีลใจตัวเองได้เร็วนะคะมีอยู่สามข้อเบื้องต้นนะคะอ่ะข้อแรกคือคุณจะต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันไม่ดี หรือมันไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าเกิดว่าคุณจะไปตบตีหรือไป มีปากเสียงเพื่อที่คุณจะได้ผู้ชายคนนั้นกลับมายังไงเสีย ถ้าวันหนึ่งคุณได้เขากลับมา ความรักมันก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ คุณจะใช้ชีวิต เป็นแบบนี้ค่ะไปตลอดถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอกหักเพราะว่าเขาไม่รักเรา มันไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องไปเอาเขากลับมาเพื่อให้อยู่กับเราทั้งๆที่เขาไม่ได้รักเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ข้อที่สอง จงปล่อยวางนะคะควบคุมตัวเองนะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับความรู้สึกของตัวเองนะคะใช้สมาธิเข้ามาช่วยทำให้เราดีขึ้นฝึกนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะให้รู้จักตัวเองให้มากขึ้นหาวิธี เอ่อเรียนรู้วิธีทำยังไงเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ ดีกว่าเดิมเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยคือการปล่อยวางแล้วก็อยู่กับตัวเองทำจิตใจให้สงบนะคะสิ่งที่มันสำคัญคือความรู้สึกของเรามันจะต้องผ่านไปให้ได้แบบเร็วๆอะนะคะมันจะต้องผ่านความรู้สึกนั้นรู้สึกความรู้สึกเจ็บปวดรู้สึก รู้สึกว่าตัวเองอยากร้องไห้รู้สึกคือความรู้สึกของคนอกหักอ่ะคุณจะต้องรีบผ่านจุดนั้นไปให้เร็วนะคะและกลับมายิ้มกับตัวเองให้ได้ให้เร็วที่สุดด้วยวิธีการปล่อยวาง ทำ ทำสมาธินะคะอยู่กับตัวเองอันนี้จะช่วยได้มากๆนะคะ อ่ะข้อที่สามก็ไม่แตกต่างอะไรจากข้อเมื่อกี้หมายความว่าถ้าคุณทำสมาธิอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณอยากจะบอกก็คือเราจะอยู่กับปัจจุบันได้มากนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอะไรเลยคุณมัวแต่ไปนั่งดูรูปไถ ฟีดดูรูปเก่าๆหรือ ไถฟีดไปแล้วเจอรูปเขากับผู้หญิงคนใหม่ นะคะสิ่งที่มันทำให้คุณ move on ไม่ได้ฮีลใจตัวเองไม่ได้สักที มันคืออดีตกับอนาคต สิ่งที่อยากจะบอกก็คือคุณจะต้องอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแบบไหน คือดูแลตัวเอง รักษาตัวเองยิ้มกับตัวเองนะคะ ไปออกกำลังกายทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขนะคะ พยายามที่กลับมาตรงนี้ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะยากนะคะ ในในการเริ่มต้น บอกว่าแหมครูบอกว่าให้ไปออกกำลังกาย มันยาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป เราอาจไม่อยากจะไปนะ แต่พอเราไปนะคะ แล้วเราออกกำลังกายเรารู้สึกดีขึ้น เราได้ปลดปล่อยนะคะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวเอง หา หนังสืออ่านเพิ่ม ความรู้ตัวเอง เพิ่มความสามารถตัวเอง เพิ่ม ให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คือเขาเรียกว่าหาวิธีการดูแลตัวเองในทุกๆด้าน เพื่อให้ตัวเองดีขึ้น ทำให้ตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะนะคะ ต้องทำตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้ได้ จุดเริ่มต้นคือปัจจุบันค่ะ ไม่ใช่อดีตหรือว่าอนาคต คลิปนี้ครูลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะ ผ่านจุดๆนี้ไปได้ด้วย ได้ได้โดยเร็วที่สุดนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ